มาแล้วนะ มาแล้วค่ะไม่ใช่ข่าวบันเทิงนะคุณน่ะ
ใครอะไร อา
กลับมาแล้วใช่ไหมเออ
กลับมาแล้วค่ะ
ไปไหนมา
ไปเที่ยวมาช่วงนี้อากาศหนาวต้องขึ้นดอยหลายคนก็
อ่า
เออ
ไปมาเหมือนกันแหละ
ค่ะเห็นบอกไปไหว้พระทำบุญมาด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะเอาบุญ
อืม
นี่ไง
มาฝากคุณผู้ชมด้วย
ผลบุญเลยเปล่งปลั่งแบบนี้เลยอ่ามันสาวสวยคนนี้เลยนะ
อืมมีตัวเลขไหม? <chuckles>
จ้ะ
ทำบุญก็เก่งนะคะแล้วก็โอ้โหหน้าที่การงานก็กำลังปังเลยสำหรับสาวเกรซ กาญจน์เกล้านั่นเอง
อ่า
เป็นนางเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอคุณผู้ชมล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะคะเดินทางไปเป็นประธานจัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะที่วัดสามบัณฑิตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขนาดสู้งแปดเมตรก
โอ้โห โอ
โอ้โฮ
ว้างสี่เมตรแปดสี่
อา
เมื่อวานนี้ค่ะสาวเกรซพร้อมกับครอบครัวแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยไฮโซนิกนะคะก็เดินทางไปร่วมพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์ค่ะตามฤกษ์มงคลแห่งความร่ำรวย
ค่ะ
สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีอุ้ยเกรซสวยมากนะเมื่อวานนี้
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะในพิธีก็ยังมีการจุดธูปเลขมงคลอีกด้วยซึ่งเลขที่ได้ก็คือ
คือ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
อุ๊ย
อุ๊ย
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์เออจดสิคะรออะไรอย่างที่คุณพลอยบอกเลยสาวเกรซค่ะบอกว่าที่เตรียมสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณในครั้งนี้นะคะเป็นเพราะว่าตั้งใจทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
เอาล่ะ อืม
อ๋อ
ก็คือวันที่สิบธันวาคมเอาเมื่อวานนี้ถือผ่านไปแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยนับถือองค์ท่านนั่นเองค่ะอ๋อสิบธันวาคมวันนี้เออวันหยุดเออนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ค่ะเวลาที่ใครถ่ายรูปเธอมักจะทักว่ารูปเธอที่ออกมาเนี่ยเฮ้ยมันมีบางมุมบางจังหวะ
อ่ะ
คล้ายกับยักษ์เหมือนกันนะเออ
ยัง
อืม
นะ
ไงอ่ะ
ลักษณะใบหน้าคล้ายกับองค์ท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
อ๋อ
ซึ่งตัวเธอเองก็คาดว่าอันนี้คิดว่าเป็นจินตนาการอีก
อ่ะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยในชีวิตในอดีตชาติอาจจะเคยเป็นบริเวณบริวารของท่านก็เป็นได้ค่ะ
เออ
ค่ะทำบุญยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีแล้วก็เป็นการเริ่มต้นอายุใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ
เพราะว่าเราศรัทธาค่ะเกรซรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเวลาขอเรื่องเกี่ยวกับ
หันหลังไปดูกรุงศรีอยุธยาโอ้โหไฟลุกแดง
ความแบบไม่ปลอดภัยหรือความอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบ
ตั้งนิทาน
อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีขอกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
คือให้ได้
จะขอได้มีคนอ่ะเคยถ่ายรูปเกรซติด
มาตีเมืองคืนด้วยสติปัญญาพละกำลังและก็ความรักชาติ
เป็นหน้าแบบหน้ายักษ์ ใช่แบบหลายคนเลยในงานบุญเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นหน้ายักษ์ติด
เป็นที่ตั้ง แต่ท่านปราบกบฏที่มีพวกไสยเวททั้งหลาย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแรกเราคงจะแบบว่าเออเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็น
ท่านก็ใช้ความรักของท่านเพราะนั้นเรา ในฐานะที่เป็นประชาชนชาวไทย
บริวารท่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องรบกวนทุกๆคนช่วยกันร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในอดีตกับองค์เทพนั้นๆ
อ่าไม่ได้ทำคนเดียวก็มาบอกบุญให้กับพี่น้องแฟนๆด้วยนะคะส่วนของขวัญวันคล้ายวันเกิดที่จะให้กับตัวเองเกรซบอกว่าก็คือการทำบุญครั้งนี้แหละพี่นะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมทำบุญกันด้วยจะได้แบบว่ามีความสุขกันทั่วหน้า
เนี่ย โอ้โห อ่า
แล้วจะไปฉลองที่ไหนกับหวานใจหนุ่มหรือเปล่าสาวเกรซบอกทันทีว่ารับงานเอาไว้ค่ะคุณพี่
เอา
ไว้ฉลองด้วยกันย้อนหลังแล้วกันอนุโมทนาสาธุและกัน
เออ
happy birthday สาวเกรซด้วยนะคะ
อื
ขอให้เป็นปีที่ปังปังปังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ม ใช่ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าได้สานฝันในหลายๆ
อื้อฮือ
ใช่
อาชีพของเธอเลยนะเป็นนักร้อง
เขาร้องเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
I don't care
เอ
เอ อ
อ
I don't know
นึกว่าจะไม่มีคนแก้ให้แล้ว
I don't know เออนะคะ
เออขอบคุณมาก
เออน่ารักดีนะคะ
ค่ะ